ห่างหายกันไปนานกับคลิปแคมเปญดีๆ เด็ดๆ ของ นิสสัน นาวาร่า นะครับ วันนี้เรามาเน้นๆเลยสำหรับในรุ่น Nissan Navara Caliber ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Standard หรือว่ารุ่น Black Edition นะครับ วันนี้โปรโมชั่นจุกๆ ของ Nissan Navara Caliber เนี่ยเรานำมาฝากกันนะครับ ในรุ่น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่น Caliber เอ็ม ที นะครับ ถ้าเป็น Black Edition นะครับ ราคาจะอยู่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นวันนี้เราจัดมาให้ท่านแบบเน้นๆนะครับ ใช้เงินออกรถต่ำสุด สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าใช้เงินออกรถต่ำสุด สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เรามีส่วนลดช่วยดาวให้ท่านหลักแสนแล้วเป็นแสนเลยนะครับ ฟรีประกันฟรีทะเบียนฟรีพรบนะครับ มั่นใจได้ในเครื่อง สองจุดสาม นะครับเทอร์โบเดี่ยว ตัวนี้เกียร์ธรรมดาจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แต่ถ้าหากมองความสะดวกสบาย เน้นการขับขี่ที่ง่ายนะครับ เรามีทางเลือกของเกียร์ออโต้ไว้รองรับด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Caliber สี่ ประตู Black Edition Auto นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ทางเลือกง่ายๆนะครับ เกียร์ธรรมดา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เกียร์ออโต้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับ ลูกค้าเก่านิสสันรับสิทธิพิเศษนะครับ เงื่อนไขพิเศษพิเศษนี้มีไว้รอสำหรับลูกค้าที่พร้อมจองเท่านั้น ฝากด้วยครับ